ใครคือ หมอฝรั่ง แพทย์หลวงผู้รักษาพระอาการประชวร พระเจ้าท้ายสระ สมัยกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครองราชย์ปี สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หมอฝรั่ง เป็นอีกชนชาติหนึ่งที่มีบทบาทในการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในราชสำนัก ได้เป็นถึง แพทย์หลวง และยังคงมีบทบาทสืบเนื่องมาถึงรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าท้ายสระ คุณกำพลจำปาพันธ์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์อยุธยา เล่าเรื่องนี้ไว้ในหนังสือมนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์สังคมจากข้าวปลาหยูกยาตำราเซ็กตอนหนึ่งว่า แพทย์หลวงชาวยุโรปมีที่มาจากสองกลุ่มคือบาทหลวงกับแพทย์ประจำบริษัท วี โอ ซี ของฮอลันดาในจำนวนนี้หมอดาเนียลอดีตแพทย์ประจำบริษัท วี โอ ซี ที่อยุธยา เป็นที่รู้จักและได้รับความไว้วางใจจากราชสำนักอยุธยาอย่างสูง หมอดาเนียลเป็น แพทย์หลวง ของสมเด็จพระนารายณ์และสมเด็จพระเพทราชาเมื่อเขาเสียชีวิตหมอโมเสสก็สืบทอดตำแหน่งดังกล่าวต่อจากบิดาจนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระและเมื่อหมอโมเสสเสียชีวิตในปี สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ลูกชายของเขาคือเยเรเมียสก็สืบตำแหน่งแพทย์หลวงต่อมาอีกเช่นกัน รวมแล้วก็สามชั่วคนเลยทีเดียว ส่วนกลุ่มบาทหลวงก็มีบทบาทในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ชาวอยุธยาด้วยเช่นกัน โดยใช้วิธีรักษาแบบตะวันตกควบคู่กับการเผยแผ่ศาสนาคริสต์ และพยายามเปลี่ยนความเชื่อทางศาสนาของชาวอยุธยา อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏว่าชาวเมืองเปลี่ยนความเชื่อหลังได้รับการรักษา เพราะการเปลี่ยนศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบระบบไพร่ คุณกำพลระบุในหนังสือด้วยว่าถึงอย่างนั้นบาทหลวงก็ประสบความสำเร็จในการดูแลรักษาคนพื้นเมืองที่เป็นชาวคริสต์ เช่นชาวเวียดนามกระทั่งบาทหลวงฝรั่งเศสสามารถแยกตัวจากบ้านโปรตุเกสมาตั้งโบสถ์ใหม่ที่บ้านญวนข้างวัดพุทไธศวรรย์ในเวลาต่อมา